เอานี้ช่องติดแต่ family วันนี้ค่ะเราจะมาต่อเลโก้กัน ไปเปิดกันเลย
If you let 'em touch you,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  touch you. Yeah. The way I used to, used to, used to, used
เปิดมาแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะไอ้นี่เลย มีเชซุกะกับโนมิตะ
บัง
มีไจแอนกับซูนิโอ แล้วก็มี อะไรนะโดเรมี่กับโดเรมอนค่ะ นี่นะคะทั้งหมดของเรา แต่ปัญหาเกิดอยู่ที่ว่า แย่งกันนะคะ ไม่รู้ใครจะเอาอันไหน แต่เราจะต้องไปจับฉลากกันนะคะ
คิง
และ คนแรกนะคะ ซูนิโอค่ะ จะใส่ลงไปนะคะ หมายเลขสันรี คนที่สองนะคะ โดราเอมอนใช่ไหม
โดราเอมี่
โดราเอมี่ค่ะ มองไม่เห็นค่ะ ขอโทษค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ นี่คือพี่แจม ไปเราจะมาจับฉลากกันให้ป๋องฉุบว่าใครเริ่มก่อนนะคะ มา ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
วาย
พี่แจมจับกัน
จับไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งแกะนะคะ
ไม่แน่นะ
จะจับไปก่อนนะคะ
ไปวางลงไว้ตรงข้างสแตมป์ค่ะ
หนูไม่ได้เปิดนะหนูไอ้นี่ก่อน
ต่อไป
ชึบ
โอ้
ต่อไปพี่แตม
มาแจมจับนะคะ
โอ้ นี่
นี่
ต่อไป
อันสุดท้ายแต่ก็ไม่ท้ายสุด
ตาของหนูอันสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะทุกคน
ตังเปิดคนแรกเลย
โอเคเปิดก่อนนะ
ถุงตังกล่องแรกคือ
กล่องแรกหนูคือโนมิตะค่ะ โนมิตะนี่โนมิตะของหนู
โนบิตะไป
ต่อไปของแรกของตังคือ
ของสแตม
โดราเอมอน
โดราเอมอนค่ะ
ของหนูก็โดราเอมี่
อืม
นี่ โอ้ยจะสีเหลืองเหลือง
ต่อไป
ชิซุกะค่ะ เย้ชิซุกะนะคะ ที่เหลือ ของพี่แตมหมดเลยพี่แตมได้ซูนิโอกับใจแอนนะคะทุกคน
ของ หมดเลย แรม
ซึ่งหนูไม่อยากได้ใจแอนเลย
มัว
ทำไมอะคะ
ตามันแปลกๆอะ
เออจริง
ตามันแปลกๆอะ
อันนี้เหมือนของพี่เมาส์เลยจ้ะ
จะเลือกตัวไหนกันดีนั้นหนูเอาชิซุกะก็แล้วกัน
ส่วนพี่เอาซูนิโอะก็แล้วกัน
สองตัวนี้นะคะ ตัวเชซุกะนะคะ มี170ชิ้นค่ะ
ส่วนซูเนโอะนะคะ มี
200ชิ้น
200 ชิ้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ
200 พิกเซล
มาดู ชื่อ แกะไม่ได้ เนี่ยช่วยน้องแกะหน่อย
ไหน
เขาแกะไม่ได้อะ
ว้ายเกือบหักเอ้ยเกือบ ขาด
โอ
ให้เขามีให้เป็นถุงสีแบบนี้โอ้
้
สองถุง
น้องก็สองถุงเหมือนกัน
โอ้โห
อุ้ยสีมันสดมากเลยอะ
สีสดสวยดี
แต่เรามาแกะกันเลย เขาไม่ได้บอกว่าถุงไหน ถุงไหนถุงหนึ่งถุงสองค่ะ น่าจะปนกันนะคะ
บอกแล้วว่าไอ้นี่
นี่ทุกคนในนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ นี่
ถ้าเกิดไม่มีคู่มือเราก็ตายแน่
ใช่ถ้าไม่มีคู่มือเราก็ต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
อุ้ยขาดแล้ว
ไหน
ขาดแล้ว
<laughs> ยังไม่ทันไรเลยขาดเลย
ส่วนข้างบนนะคะก็จะมีเป็นแบบส่วนบอกว่ามีกี่ชิ้นมีอะไรนะคะ ก็จะมีหลายข้ออยู่ ส่วนของเรานะคะ ก็จะมีถึง 23 ข้อ
หนูนะคะมีถึง20ข้อค่ะ เพราะพี่แตงมีชิ้นเยอะกันหนู
นี่
<laughs> เดี๋ยวเราแกะถุงเราก็ต่อกันเลยนะคะ
อย่า
ขอใช้นั่นแกะนะคะ
นี่
วายลูก ห้ามให้ชิ้นหายมันห้ามให้ชิ้นส่วนมันหายเด็ดขาดนะคะไม่งั้นจะต่อไม่ได้
ต่อยากมาก
ถ้ามันตกนะคะอย่าทำแบบ เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเก็บ
เพิ่งเก็บไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะต่อไม่ได้ เอาแกะกันก่อน่
นี
สีนี้ก็จะเป็นสีบานเย็นใช่ไหมแม่
ชมพูค่ะ
ชมพูบานเย็น แต่มันสีแสบตามาก
ส่วนเขาจะมีที่สำหรับอันนี้นะคะ คือที่งัดส่วนตรงนี้ก็เป็นที่งัดตรงตูดค่ะ
ของน้องมันไม่มีอ่ะ
หรือว่าไม่ที่ตอกก็ได้ ตอก
นี่ค่ะเราก็เอาปากกามาแบ่งเขียนนะคะ มันจะได้ไม่ปนกัน แต่หนูยังไม่ได้แกะอันที่สองเลย แกะก่อนนะ
เฮ้ยของพี่มีสีฟ้าใส่เหมือนกันเลยเพิ่งเห็น
<laughs> ไอ้
นี่มันมีแบบนี้ด้วยทุกคน ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นกันมา
มันคืออะไรอะคะ
เป็นเหมือนปุ่มๆก็ไม่รู้
มันเป็นกลมๆอ่ะเหมือนของโดเรมอนที่มันเป็นจมูกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นส่วนขา
ทำไมขามันกลมจังเลย นี่มันมีชิ้นส่วนใสๆด้วยนะทุกคนดูสิ สวยมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลย
ตึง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 
ชูชู
เอาคู่มือก่อน
กันเลย โอ้มีแต่สีชมพูทุกคนดูสิ สีชมพู
อันนี้ก็มีแต่สีเขียวกับเหลือง
สีชมพู เขาบอสนใจ
มาให้ฟรีซ่า
อ่ะ เริ่มเลยเนาะ
ค่ะเริ่มเลย ชิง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 
เปิดเพลงโดเรมอนไหม เปิดเพลงโดเรมอนได้ไหม ได้ค่ะไปเลยค่ะ บรรยากาศนะคะให้มีพลังเข้มแข็งนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงเพลงเลยค่ะเพลงมา เปิดเองด้วย ค่ะต่อไปเลยค่ะ ถึงก็ผีเยอะนะ โอ้เสียงเขา เห็นไหมถึงหนูไม่อยากไอ้นี่หนูถึงเอ้ยใช่หนูถึงตึงโป๊ะ หนูถึงไม่อยากแข่งกับพี่เกม แต่ถ้าหนูเก่งหนูจะทำคลิปแข่งกันนะคะทุกคน ไปผิดเลย เหมือนมันเป็นที่ทางที่เลย ว้าวว้าวจะไว้ทำไมยังไม่ตีเลยไปอยู่ไปแล้วโอ้ เฮ้ย เลมอนอยู่ ก็ได้ส่วนหัวแล้วก็ได้ส่วนตัวแล้วค่ะกำลังจะถึงหัวแล้วนี่ถึงหน้าที่สองแล้วนะคะส่วนพี่แจมล่ะได้ตัวแล้วกำลังจะขึ้นส่วนหัวแล้วก็ถึงหน้าที่สองแล้วเหมือนกันเย้ เราไปดูกันต่อนะคะ ต่อเลย
ได้เราได้เท่านี้มาแล้วนะคะทุกคน ขอพี่แต้มมาให้ดูหน่อย
กำลังทำตาอยู่แหละ
แล้วก็มีตัวแล้ว
อืม
กำลังเล่นรถบังคับอยู่ ไปทำกันต่อนะคะ
ทำไมเหมือนง่วงๆอะคะ
ลมมันเย็น
ลมเย็นดีนะนอน
หลับแล้ว
มันยืนไม่ได้อะ แล้วนะคะทุกคนนี่ต่อเสร็จแล้วชิซุกะ
ทุกคน นี่
นี่อันนี้กำลังเล่นรถบังคับอยู่
แหว
อันนี้คือกำลังดีบอลเล่นอยู่ตื้อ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  นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เรา นี่ชิซุกะกำลังดีดไวโอลินอยู่เลย
และนี่ตัวนี้ออกกำลังเล่นรถบังคับอยู่เลยโอ
เดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะเราจะต่อตัวนี้เลย
้ ครับ
แล้วพี่จำต่ออะไรคะใจเอ็นเหรอ
พี่ต่อใจแอน เอาตัวละไป
คนละอันใจเอ็นอยู่นู่น นี่ คือเราจะต่อตัวนี้นะคะ เราจะพักเบรกแป๊บนึงเพื่อเราจะกินข้าวเพราะเราหิวข้าวมากไม่ได้กินตั้งแต่เที่ยง นี่นะคะทุกคนที่เราต่อที่แม่ต่อเอ้ยที่แม่ซื้อให้นะคะเพราะว่า ให้เรานะคะใจเย็นจิตใจสงบอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสิติแล้วก็ไม่ใจร้อนด้วยค่ะ
เราจิตเย็น ใจสงบ มีสต สำหรับวันนี้นะคะ
นี่นะคะ ใครชอบเลโก้เหมือนเราบ้าง
ก็
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ใครให้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิด
แม้ว่ามันจะเป็นอะไรธรรมดาบ้านๆแต่ว่าเราก็ ตั้งใจทำมากๆ
งั้นสำหรับวันนี้ก็
งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こん。